นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน รู้จักละ รู้จักพอ ก่อสันติสุข ใจไม่ทุกข์ หยุดฟุ้งเฟ้อ ไม่ก่อหนี้ พัฒนาตน พัฒนาชาติ พัฒนาชีวี ชนเปรมปรี โลกปลอดภัย ใจเพียงพอ เศรษฐกิจอุดม สังคมสงบเย็น เพราะคนมีธรรมะ เศรษฐกิจตกต่ำ โลกวุ่นวาย เพราะคนไร้ธรรมะ การรู้จักพอย่อมก่อให้เกิดสันติสุขในจิตใจ และกระจายความสุขออกสู่สังคมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนถึงระดับประเทศและระดับโลก การรู้จักพอหมายถึงการสลัดหลุดพ้นจากอำนาจของความทะยานอยาก เป็นการแสวงหาความสุขที่แท้จริง มนุษย์เรามีความทุกข์ เพราะเราสร้างสงครามให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราเอง นั่นคือสงครามแห่งความโลภ ถ้าต้องการให้โลกปลอดภัยและพบสันติสุข จึงอยากให้ทุกคนรำลึกถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานไว้สามประการ ดังนี้ ประการที่หนึ่ง เราทุกคนต้องพึ่งตนเอง โดยไม่ทำตนให้เป็นภาระของสังคม เป็นปัญหาของชาติ อย่ากลัวต่ออุปสรรคและความทุกข์ทั้งปวง เพราะความทุกข์สอนให้คนเข้มแข็งมากกว่าความสุข ประการที่สอง เราทุกคนต้องไม่ก่อหนี้ เพราะการกู้หนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความเครียด ต้องรู้จักประหยัดอดออม คือพอใจในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่ตนได้ ภูมิใจในสิ่งที่ตนเป็น คือความร่มเย็นของชีวิต ประการที่สาม เราทุกคนต้องขยันในหน้าที่การงาน จงฉีดวัคซีนแห่งความขยัน เพื่อป้องกันไวรัสแห่งความเกียจคร้าน ต้องขยันให้มาก ความขยันย่อมทำให้ชีวิตเราไม่ลำบาก เมื่อทุกคนดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ก็จะทำให้ใจเราเพียงพอ ต้องรู้จักพอควรและควรพอ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสอนให้ทุกคนยึดมั่นในหลักทิฏฐธรรม มิกัตถประโยชน์สี่ประการ ซึ่งเป็นหลักการเพื่อให้ทุกคนใช้ชีวิตมีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง ดังนี้ หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการขยันหา อย่าเป็นคนงอมืองอเท้า ต้องมุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า เพราะความขยันขันแข็ง คือมารดาแห่งความสำเร็จ สอง อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษา ต้องรู้จักประหยัดอดออม อย่าตกเป็นทาสวัตถุนิยม สังคมบริโภค เพราะความอดทนย่อมสร้างสมบัติ ความประหยัดย่อมสร้างความมั่นคง สาม กัลยาณมิตรตา ถึงพร้อมด้วยการมีเพื่อนที่ดี การคบเพื่อนที่ดีย่อมทำให้เราพ้นทุกข์ หลุดพ้นจากอบาย พบแต่ความสงบสุข คบแล้วได้ความเบิกบานใจ สี่ สมชีวิตา การประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต หลีกเลี่ยงอบายมุขทุกชนิด ยาเสพติดทุกประการ อาชีพที่ประกอบนั้นต้องไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดต่อกฎสังคม และไม่ผิดต่อมโนธรรมของตนเอง รวมไปถึงการพัฒนาชีวิตของตนเองให้เจริญก้าวหน้า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ การรู้จักพอจึงก่อให้เกิดสันติสุขขึ้นบนโลก จากใจดวงหนึ่งถ่ายทอดผ่านไปสู่ใจอีกดวงหนึ่ง จากสังคมหนึ่งแล้วถ่ายเทไปสู่อีกสังคมหนึ่ง จากอีกซีกโลกหนึ่งเชื่อมต่อสู่อีกซีกโลกหนึ่ง ความรู้จักพอเพียงคือประตูสู่สันติสุข การรู้จักพอจึงก่อให้โลกเกิดสันติภาพแบบไม่ต้องสงสัย เพราะปัจจุบันนี้มนุษย์เรามีคนจนอยู่ด้วยกันสองประเภท คือหนึ่ง จนเพราะมีไม่พอ สอง จนเพราะพอไม่มี เป็นความยากจนทางคุณธรรม ความจนจากภายในย่อมสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเอง ประเทศชาติไปจนถึงระดับโลก คำว่ารู้จักพอไม่ใช่หมายถึงพอเพียงในวัตถุเท่านั้น แต่หมายถึงการรู้จักพอเพียงในอำนาจและชื่อเสียง เพราะฉะนั้นโลกปลอดภัยได้ ถ้าใจเรารู้จักพอเพียงด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรม ยึดตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง รับรองได้ว่าสันติสุขย่อมเบ่งบานทั่วทุกถิ่นของแผ่นดินอย่างแน่นอนค่ะ รู้จักพอก่อสุขทุกถิ่นที่ รู้พอดีก่อสุขทุกสถาน รู้จักละก่อสุขทุกชั่วยาม รู้จักวางก่อสุขทุกนาที